ถึงความขัดแย้ง พระพยอมท่านก็ตอบไม่ได้ท่านต้องการว่า ว่าพระพยอมมาในสายของของหีบยาน หีบยานสายของสายสายธรรมเหมือนคนยุคตั้งแต่ยุค หนึ่งจี สองจี สามจี เนี่ยพระก็มีบทบาทมากในการพัฒนานะการเรียนการพัฒนาหมู่บ้านต่างๆนะ ใครอยากจะรู้สมัยก่อนนะใครจะรู้ว่าหมู่บ้านเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเป็นไงชาวบ้านเป็นลูกสาวชาวบ้านไหนเป็นไงไปถามพระพระจะรู้หมด เนี่ยเหมือนพระพยอมท่านแต่ก่อนก็เป็นนักเทศชื่อดัง ท่านก็มาในสายของ สายของ พระ โพธิสัตว์ก็คือมาช่วย แต่สายปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็เรื่องของท่านตอนนี้มันเป็นเรื่องของรูปแบบของพระ การจะเรียกเป็นพระได้ก็ต้องมาในสายเนี่ยพระโพธิสัตว์ไปนะนี่คือลักษณะของพระพยอมส่วนพี่น้ำผลในภาษาวัชรยาน ก็มีการ ก็มีทางทางเนี่ยทางไสยศาสตร์ ประเทศไทยเขาเขาอยู่ได้นี่คือการเรียนรู้สาย ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทหรือสายสามยานหีบยานเนี่ยเป็นที่รองรับของ อ่าคือบริษัทเขาให้เพราะนั้นพระ สายน้ำผลเขาอยู่ได้เขาตรงเนี้ยเขาเขาใช้ ใช้มนต์ดำนะใช้วิธีการปราบนี่ก็ใช้เขาถือว่าเป็นผู้บุกเป็นผู้ปกป้องประเทศเป็นผู้อ่าเขาเรียกว่าปัดเป่ารังควานนะสายนี้เขาแรงนะ เพราะมหากษัตริย์เขาถือว่าสายนี้พระสายนี้ถือว่าเป็นคุณประกรณ์ต่อประเทศ อย่างเช่น สายสายหลวงปู่มั่นท่านก็ต้องมาปราบอย่างปราบพญานาคใช่ไหมต้องเอาพญานาคมา มาแต่ก่อนพญานาคหลายแรงไม่ยอมรับนะทุกคนเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนงูต่างๆนะ นี่สายพระธรรมยุทธ์สายหลวงปู่มั่นท่านก็จะมาสอนมามาคือเป็นคนที่แบบ ปราบพญานาคอยู่ได้จนในปัจจุบันพญานาคจึงกลายเป็น ทุกคนต้องกราบไหว้ไหมมาถือศีลถืออะไรต่างๆในต่างๆเนี่ยมันมีมีประวัติเข้ามามีประวัติมาต้องไปถ้าอยากจะรู้ติดตาม ในในใน ไอช่องของเรากดตามไว้ เพราะอะไรทำไมต้องไหว้พญานาค และทุกคนเห็นไหมเมื่อวานอ่ะทะเลาะกันเป็นแปนเลย ไอ้มาตั้งทำพิธีไอ้เจ้าโรงแรมก็ไม่ยอมกูเป็นพุทธมึงจะเอาทำพิธีนี่ไม่ได้ ทำในวัดทำอะไรไม่ได้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมแล้ว เดี๋ยวอะไรจะเกิดขึ้นและรู้ได้ยังไงแล้วจะหาวิธีแก้อย่างไรและจะอยู่อย่างไร ชาวบ้านสับสนกูจะว่า จะไหว้ใครจะไหว้เทพหรือจะไหว้พระจะไหว้ใคร ตรงเนี้ย เรามา ฟัง ว่าเราจะเดินแบบไหนคุณจะเลือกอย่างที่บอกเป้าหมายคุณ สมถะทางโลกคุณจะเอาแบบไหน วิปัสสนาทางธรรมคุณจะเอาคุณจะไหว้ใคร คุณจะไปทางไหน เป้าหมายคุณต้องต้อง set mindset คนตรงนี้ก่อนว่าคุณจะเลือกอะไรนี่คือประเด็น การเกิดวิพากษ์สังคมศาสนาเป็นเรื่องใหญ่นะเห็นไหมมีการเผากันแล้ว ต่างประเทศมีการเผากันแล้วคริสต์กับอิสลามเราเนี่ยเพราะการไม่เข้าใจ ศาสนาบางครั้งบางช่วงเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีแต่บางช่วงสอนให้คนฆ่ากันอย่างเช่นสงครามครูเสด สมัยพระเจ้าอโศกเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยโดนเตะออกมาจากอินเดียเนี่ยเพราะอะไร ตรงเนี้ย และพระที่สอนปัจจุบันเนี่ย สอนเรื่องหีบยานแบบสาย พระไพวันสายพระพยอมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น พระสมปองมันเกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ย หลวงพี่น้ำฝนทำไมอยู่ได้ทำไม หมอปลาอยู่ได้หมอลิวอยู่ได้ ยันตะทำไมอยู่ได้ธรรมชโยทำไมเราหลบซ่อนๆเพราะอะไรวันนี้มาฟังมาฟัง มันเป็นจิ๊กซอว์ของประเทศนะถ้างั้นชาวบ้านเดือดร้อนเวรกรรมเขาว่าสงครามเทวดาลบกันเนี่ยใครเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนครับ พระมหากษัตริย์รบกันใครเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อน นักการเมืองทะเลาะกันใครเดือดร้อนประชาชนร้อนประชาชนแม่มเดือดร้อนทั้ง ตลอดเลยเป็นกรรม วันนี้ควรจะเลือกข้างแล้วเลือกไหนเลือกอะไรคุณจะเลือกอะไร บางคนมั่วเนี่ยองค์ <laughs> การไหว้พระเนี่ยเต็มห้องพระแล้วกูจะไหว้ตรงไหนพระองค์ไหนจะช่วยครูบ้างอะไร <laughs> ตรงเนี้ยหลายๆอย่างบางคนจะมาสอนเรื่องจิตเรื่องวิญญาณเรื่องเนี้ยเรื่องไปเป็นเอากลายเป็นเรื่อง กูจะเชื่อใครดี มีสมาธิแบบใหม่ขึ้นมาเอาไปนู่นไปเนี่ยก็จะ กำหนดนู่น <laughs> ตอนนี้กลายเป็นเรื่องสับสนนี่พุทธนะเลย เมืองไทยนี่กลายเป็นก็ก็ไม่เถียงนี่คืออิสระเต็มที่ เพราะเรามีทั้งหมดทั้งทั้งหีบยานมหายานวัชรยานคุณจะเอาศาสตร์ไหนมาสอน บริษัทของเราเนี่ยขอให้คุณอย่าทำร้ายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างเดียว คุณสอนเรื่องอะไรก็ได้ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ทุกคน สับสนแม้แต่กรมการศาสนาก็ก็ ตอนนี้กรมการศาสนาก็จะพยายามจะเอายังไงดี พระน้ำฝนเนี่ยเป็นสายปลุกเสกเนี่ยเอาไงดี ไอ้พระพระพยอมเนี่ยไปในสายการเมืองจะเอายังไงดี ไอ้พระมหาไพวันก็ไมารู้จะเข้าข้างอาจารย์หรือจะเข้าข้างเนี่ย ก็เริ่มสับสน ความรู้ประโยชน์ข้ามแก้ไม่ได้หรอกมันจะแก้ยังไงมันสร้างปัญหากับสังคมต่อเพราะคุณไม่เข้าใจกฎ ถ้าคุณเข้าใจกฎเนี่ย เขาอยู่ได้ หลวงพี่น้ำฝนทำหน้าที่ของปัดเป่า นี่เป็นหน้าที่ การสร้างเมืองยุคแรกนะเขาเอาพระปัดเป่ามาก่อนเลยนะ ในดินแดนสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยวิญญาณ เห็นไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไอ้โรคโควิดนี่เกิดขึ้นเพราะอะไร เดี๋ยวโจ๊กไปนะหรือกลายเป็นเรื่องมันมันจบไปแล้วโควิดเกิดจากวิญญาณบรรพบุรุษ ทหาร เขาแค้นกับประเทศมหาอำนาจที่ล่าอาณานิคม นี่วิญญาณพวกนี้ในยุคประมาณ สองถึงสามร้อย ปีสมัยรัชกาลที่สี่เขาบอกเกิดพวกนี้วิญญาณพวกนี้ผุดขึ้นมา มาล้างแค้นฮะ อันนี้ปีปีหนึ่งเก้านี่ร้ายแรงมากนี่คือวิญญาณ บรรพบุรุษ ของทหาร เขาแค้น ลูกหลานไอ้พวกที่ล่าอาณานิคมอ่ะเอาอย่างเช่นพวกอาณานิคมมีมีอะไรฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาและคนที่ดูดทรัพยากรของประเทศเขาไปเนี่ยเขาแค้นมาก พวกนี้ต้อง วิธีแก้ก็ต้องให้ปิดเมืองมึงห้ามกินห้ามเที่ยวห้ามกินห้ามเที่ยวห้ามเปิดเมืองอย่างนี้นี่นี่คือ มิติแปลกๆ ทุกคนไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรโควิดทำไมทำไมหายารักษาไม่ได้เหมือนอหิวาตกโรคสมัยรัชกาลที่สองที่สามเราเนี่ย นี่เหมือนกันนี่คือวิญญาณ วิญญาณเขาแค้น เพราะนั้นมีกฎเลย น็อกดาวน์เรื่องอะไร ปิดบ้านปิดเมืองห้ามกินห้ามเที่ยว นี่เป็นกฎเลยนะนี่คือเป็นหลักของโลกพวกนี้มันเป็นเรื่องโลกที่แปลกมากไม่ใช่แปลกมันเป็นเรื่องของโลกวิญญาณมันเกิดขึ้น ตรงนี้เอง เนี่ย สาเหตุมันมีอะไรลึกลับเยอะในตรงเนี้ยยิ่งเราอยู่เมืองไทยเนี่ย เป็นโอลี่ประเทศไทยแหละทุกคนในโลกนี้ไม่มันไม่มีอยู่แล้วในโลกเขามีอยู่สามีศาสนาเดียวประเทศไทยเรามี หกเจ็ดศาสนา ตรงเนี้ยคือ สิ่งที่น่าฉงน และสิ่งที่น่าภูมิใจเราอยู่ได้อย่างเช่นกฎ